คลิปนี้พี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Instagram หรือ IG นะครับ ใครยังหาที่เปลี่ยนไม่เจอนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานเข้ามาแล้วมันจะมีให้เลือก 2 แบบคือรูปที่เราจะเลือกจากคลังในแกลเลอรี่ในเครื่องครับ หรือว่าจะทำอวตารนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ทุกคนก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน IG แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะใช้เวลาไม่นานจริงว่า อย่าลืมไปเตรียมรูปกันมาก่อนเนาะก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ สวัสดีชาวเน็ตวิธีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน IG บนมือถือแบบง่ายๆ ใครยังหาไม่เจอดูคลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ คลิปนี้พี่อาร์ตจะมาแชร์วิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน Instagram หรือ IG นะครับ ใครยังหาที่เปลี่ยนไม่เจอนะครับ ดูคลิปนี้ได้เลยง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน ไปดูกัน ทุกคนเข้ามาที่ Instagram หรือ IG นะครับ เข้าไปที่เมนูโปรไฟล์นะครับ ด้านล่างขวาครับ จิ้มแล้วจะเป็นแบบหน้าจอแบบพี่อาร์ตนะครับ พี่อาร์ตใช้ iPad เนาะ ใหญ่ดีนะครับ จะให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะครับ ทุกคนจิ้มไปที่ปุ่มแก้ไขโปรไฟล์ครับ เข้ามาแล้วมันจะมีให้เลือก 2 แบบคือรูปที่เราจะเลือกจากคลังในแกลเลอรี่ในเครื่องครับ หรือว่าจะทำอวตารนะครับ พี่อาร์ตเลือกจากรูปเนาะ จิ้มไปที่โปรไฟล์เลยนะครับ เลือกจากคลังครับ เลือกกันว่าเราจะใช้รูปไหน รูปนี้แล้วกัน ขยับให้ได้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วกดเสร็จ ทำไมไม่เลือกอวตารไปเลยในเรื่องรูปนี้ <laughs> คืออวตารเหมือนกันนะครับ แค่นี้นะครับ ทุกคนก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ข้อมูลผู้ใช้อย่าลืมไปใส่กันด้วยเนาะ มันมี field สรรพนามโผล่ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ เราอยากจะให้เพื่อนเรียกเราว่าอะไร เราใส่สรรพนามมันนั้นไปด้วยได้เลยนะครับ เป็นแค่นี้นะครับ ทุกคนก็จะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน IG แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะ ใช้เวลาไม่นานจริงว่า อย่าลืมไปเตรียมรูปกันมาก่อนเนาะก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ใครอยาก support ช่องนะครับทำได้ง่ายๆ และก็ฟรีนะครับ ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย